ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่หนึ่ง เดือนที่สิบ ในหัวข้อเรื่อง ชีวิตทำงานอยู่ในคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม โรมบทที่ห้าข้อที่สิบสอง เพราะเหตุนี้บาปได้เข้ามาในโลกเพราะคนคนเดียว และความตายก็เกิดมาเพราะบาปนั้นและความตายก็ได้แพร่ไปถึงมวลมนุษย์ทุกคน เพราะมนุษย์ทุกคนทำบาป โรมบทที่ห้าข้อที่สิบสอง พี่น้องคะ ผ่านทางการล่วงละเมิดของอาดัม ความตายได้ส่งต่อไปยังมนุษย์ทุกคน ความตายคืออะไร หลายคนคิดว่าความตายเป็นเพียงการหยุดของชีวิต แต่มีอะไรที่มากกว่านั้น ประการแรกความตายคือการขับไล่ หรือเอาการทรงสถิตของพระเจ้า พระวิญญาณ และอิทธิพลออกไปจากสิ่งที่มีชีวิต ชีวิตมาจากพระเจ้า ดังนั้นสิ่งใดๆที่ไม่ได้รับการถ่ายเทจากการทรงสถิตของพระเจ้า หรือพระวิญญาณของพระองค์ ก็ไม่สามารถมีชีวิตได้ ด้วยการค้นพบทั้งหมด วิทยาศาสตร์ก็ไม่สามารถสร้าง หรือให้ชีวิตได้พวกเขาต้องได้รับชีวิตจากสิ่งอื่นที่พระเจ้าได้สร้างไว้แล้ว ทุกสิ่งสามารถถูกผลิตขึ้นมาได้ แต่มันจะไม่มีชีวิต เว้นแต่จะมีการติดต่อกัน หรือมีอิทธิพลกับสิ่งที่มีชีวิตอยู่แล้ว ประการที่สอง ความตายคือการเสื่อมโทรมของสิ่งที่ทรงสร้าง และการสลายตัวกลับไปสู่ส่วนประกอบดั้งเดิมของมันสิ่งใดๆที่มีชีวิตได้รับอิทธิพลจากพระเจ้า มันมีการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้า และได้รับการสัมผัสจากพระวิญญาณ แต่ซาตานผู้มีฤทธิ์อำนาจแห่งความตายต่อต้านสิ่งนั้น ดังนั้นมันจึงทำงานเพื่อขับไล่ หรือเอาการทรงสถิตนั้นออกไป ความตายเริ่มต้นด้วยการเสื่อมโทรมของสิ่งที่ทรงสร้าง พี่น้องคะ ถ้าคุณมีน้ำบริสุทธิ์ในภาชนะแล้วหยดสิ่งเจือปนเล็กน้อยลงไปในนั้น น้ำนั้นก็เสื่อมเสีย ดังนั้นมันก็บริสุทธิ์น้อยกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความตายเริ่มต้นด้วยการเสื่อมโทรมของสิ่งที่ทรงสร้าง เป็นการเปลี่ยนแปลง เป็นสิ่งที่ทำให้มันมีพระสิริน้อยกว่าที่ควรจะเป็น ซาตานมุ่งเป้าไปที่การเสื่อมโทรมและการสลายตัวของสิ่งที่ทรงสร้างนั้นไปเป็นองค์ประกอบดั้งเดิม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อร่างกายมนุษย์ตาย วิญญาณก็จะจากไป และในที่สุดแล้วร่างกายก็จะสลายตัวเป็นน้ำและผงธุลี ซาตานเกลียดชังสิ่งที่ทรงสร้างของพระเจ้าและพยายามทำลาย นั่นคือเหตุผลที่เมื่อความเจ็บป่วยโจมตีร่างกาย ร่างกายของบุคคลนั้นก็จะเสื่อมโทรมลง แต่ขอบพระคุณพระเจ้า พระเยซูได้ทำให้ความตายนั้นถึงจุดจบ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูคริสต์ผู้ทรงทำลายความตายให้สูญสิ้น และทรงทำให้ชีวิต และสภาพอมตะปรากฏชัดโดยทางข่าวประเสริฐ พระธรรมในข้อนี้เปิดเผยและยืนยันอยู่ในสองทิโมธีบทที่หนึ่ง ข้อที่แปดถึงข้อที่สิบ ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง ความตายได้ถูกทำลายลงแล้ว ในพระคริสต์คุณได้ถูกนำเข้าสู่การปราศจากความตาย ในขณะที่ทุกสิ่งในโลกธรรมชาติเสื่อมลง ชีวิตทำงานในตัวคุณและทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับคุณ เพราะว่าคุณอยู่ในมิติแห่งชีวิต คุณได้ผ่านพ้นจากความตายไปสู่ชีวิตนิรันดร์แล้ว ในพระธรรมโรมบทที่ห้าข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่า คนทั้งหลายที่รับพระคุณอันไพบูลย์และรับของประทานคือความชอบธรรม ก็จะครอบครองในชีวิต โดยพระองค์ผู้เดียวคือพระเยซูคริสต์ ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงนำชีวิตและความเป็นอมตะ มาสู่ความสว่างผ่านทางข่าวประเสริฐ ในขณะที่ความตายทำงานในโลก ชีวิตทำงานในตัวข้าพระองค์ และทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับข้าพระองค์ พระเยซูได้ทำให้ความตายถึงจุดจบ และตอนนี้เนื่องจากพระองค์ทรงพระชนอยู่ ข้าพระองค์ก็มีชีวิตอยู่ ข้าพระองค์มีชีวิตที่ชนะเสมอ และไม่มีวันเสื่อมสลายของพระเจ้าในตัวข้าพระองค์ สรรเสริญพระเจ้า พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า ความตายคือการขับไล่หรือเอาการทรงสถิตของพระเจ้า พระวิญญาณ และอิทธิพลออกไปจากสิ่งที่มีชีวิต ความตายคือการเสื่อมโทรมของสิ่งที่ทรงสร้างและการสลายตัว กลับไปสู่ส่วนประกอบดั้งเดิมของมัน พี่น้องคะ วันนี้พระวจนะคำของพระเจ้า เปิดเผยให้เราเห็นว่ามารซาตานมุ่งเป้าไปที่การเสื่อมโทรมและการสลายตัวของสิ่งที่ทรงสร้างนั้น ไปเป็นองค์ประกอบดั้งเดิม ซาตานเกลียดชังสิ่งที่ทรงสร้างของพระเจ้าและพยายามทำลาย แต่ขอบคุณพระเจ้าที่พระวจนะของพระเจ้าได้เปิดเผยแก่เราว่าชีวิตมาจากพระเจ้า พระเยซูได้ทำให้ความตายถึงจุดจบ พระเยซูคริสต์ผู้ทรงทำลายความตายให้สูญสิ้นและทรงทำให้ชีวิตและสภาพอมตะปรากฏชัดโดยทางข่าวประเสริฐ ความตายได้ถูกทำลายลงแล้ว ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในพระคริสต์ เราได้ถูกนำเข้าสู่การปราศจากความตาย ในขณะที่ทุกสิ่งในโลก ธรรมชาติเสื่อมทรามลง ชีวิตทำงานในตัวเรา และทำทุกสิ่งที่เชื่อมโยงกับเรา พี่น้องคะนี่คือความรักของพระองค์ที่เคลื่อนไหวอยู่ในชีวิตของเรา เราได้รับชีวิตนิรันดร์ผ่านพระคุณของพระเยซูคริสต์เจ้า ชีวิตทำงานในตัวของเราและทุกสิ่งเชื่อมโยงกับเรา พระเยซูได้ทำให้ความตายถึงจุดจบ พี่น้องคะ ขอบคุณพระเจ้านะคะ ที่ความรักของพระองค์สำแดงในชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง เป็นชีวิตที่มีความสุข สันติสุขที่เต็มล้นด้วยพระคุณของพระเจ้า เมื่อเราตระหนักได้เช่นนี้ เราจะเห็นถึงความไพบูลย์ของพระองค์ และสำแดงความไพบูลย์นี้กับชีวิตของเรา กับสถานการณ์ของเรา ด้วยความรักของพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องในการดำเนินชีวิตด้วยชัยชนะของพระองค์ในทุกด้าน พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์